สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาพยากรณ์ไพ่เป็นภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เจาะจงดวงคนท่านใดท่านหนึ่ง ฟังแล้วก็ถ้าดีก็น้อมรับไว้นะคะ ถ้าไม่ดีก็ทิ้งมันไปนะคะ เอ่อ เราจะมาเริ่มต้นดูนะคะว่า ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังจักรวาลนะคะ ขอได้โปรดชี้แนะชาวราศีกันในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ เอ่อ เกิดลัคนาอยู่ที่ราศีกันตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ Justice นะคะ ใบแรก Nine of Wands Five of Cups Nine of Wands Ace of Pentacles The Magician Ten of Cups โอ้ ว้าว ว้าวมากเลยนะคะ ชาวราศีกัน อ่า King of Pentacles โอ้โห Five of Pentacles Two of Swords Six of Cups Two of Cups อืม แฮปปี้มากเลยนะคะ มีความสุข The Hermit Queen of Swords โอ้ชาวราศีกันในเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นเดือนที่สิค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่แฮปปี้มากนะคะ เกี่ยวกับความสุขนะคะ ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ การปล่อยวางใน ในหลายๆอย่าง ปล่อยวางจากความน่าเบื่อหน่ายที่ผ่านๆมานะคะ เอ่อ เริ่มที่จะมีความสุขกับตัวเอง เริ่มที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเริ่มที่จะมองเห็น สิ่งรอบๆตัวเป็นบวกมากขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนนี้อาจจะ อ่า เป็นคนที่ เอ่อ The Justice เป็นคนที่มอง มองคนแบบ ยุติธรรม หรือว่าตรงไปตรงมานะคะ คำไหนคำนั้นถูกคือถูก ผิดคือผิด แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะซีเรียสใน ใน ในเกือบจะทุกๆเรื่องที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็ซีเรียสกับเรื่องงาน เรื่องหลายๆอย่าง เป็นคนที่หมกมุ่น หมกมุ่นในสิ่งที่ตัวเองทำ ทำแล้วต้องสำเร็จ ทำแล้วต้องได้ อะไรประมาณนั้น ถ้าไม่ได้ก็จะมีอารมณ์แบบ เอ่อ นอยนะคะ มีอารมณ์แบบเบื่อหน่าย มีอารมณ์ไม่ ไม่สมหวัง มีอารมณ์ ผิดหวังกับตัวเอง ผิดหวังกับคนรอบตัวไปหมดนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่มาในเดือนมิถุนายนนี้มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองมีความพึงพอใจใน ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้คุณสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง และคนรอบๆข้างคุณก็ดูเหมือนว่า จะ จะทำให้คุณน่ะมีความสุขได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน หรือ เอ่อ เพื่อนฝูงนะคะ ก็สามารถที่จะ อ่า สื่อสารแล้วก็สร้างความสุขหรือความเข้าใจกันได้มากขึ้น ถ้าใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีนะคะ กับเพื่อนหรือกับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อนฝูงเรานะคะ เราอาจจะ เอ่อ เป็นคนที่ ชอบที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่า เป็นคนที่เข้าสังคมน้อยไปมาหาสู่เพื่อนน้อย แต่ในเดือน ในเดือนมิถุนายนเนี้ย มัน มันรู้สึกว่าตัวชาวราศีสิงห์ เอง ราศีกันเองเนี่ย เป็นคนที่เปิดตัวเองมากขึ้นนะคะ ยอมรับโลกภายนอกมากขึ้นนะคะ มีความสุขกับตัวเอง และเป็นคนที่ สร้างความสุขให้กับครอบครัวได้ดีด้วยนะคะ เป็น เป็นเดือนที่ชาวราศีกันจะมี เอ่อ จะมีสิ่งดีๆที่ ที่คิดว่า เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสิ่งที่เคยอยากได้ แต่ลืมมันไปแล้ว เคยขอ เคยอยากได้เหตุการณ์แบบนี้ เคยอยากได้สิ่งแบบนี้ แล้ว เอ่อ เพียรพยายามที่จะขอหรือที่จะทำมันให้ ให้มันได้เนี่ย มัน มันไม่สำเร็จมาในระยะหนึ่ง แต่ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวราศีกันจะได้ตามเจตนารมณ์นะคะ ที่เคยคิดอยากได้ ที่เคยอธิษฐานขอหรือบนบานศาลกล่าว จะเป็นสิ่งใดก็ตามนะคะ คุณจะสำเร็จได้ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความรู้ความสามารถหรือความเติมเต็มหลายๆสิ่งที่ชาวราศีกันสะสมมา จะเติมเต็มคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณจะได้พลังอำนาจ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณเองคือพลังงานจิตใจ พลังงานจิตใต้สำนึกที่คุณสะสมพลังงานบวกมานะคะ คุณเป็นคนเถนตรงก็จริง แต่คนก็ แต่คุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะค่ะ อาจจะมีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากอยู่กับตัวเองมากไปหน่อยในช่วงเมื่อกี้ แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบจะเครียดอะไรมากนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ประมาณนั้น ก็เลยรู้สึกว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณเริ่มที่จะเข้าสังคมนะคะ เริ่มที่จะเข้าสังคม เริ่มที่จะคบหาสมาคมกับเพื่อน อ่า พูดคุยหรือว่าไปนู่นมานี่กับ กับความสัมพันธ์กับเพื่อน สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ชิดหรือครอบครัวมากขึ้นนะคะ เพิ่มความสุขให้กับตัวคุณเองได้อีกระดับหนึ่งนะคะ และที่คุณมีความสุขแบบนั้นได้ก็เพราะว่าในสิ่งที่คุณคาดการไว้หรือตั้งเป้าไว้มันประสบความสำเร็จนั่นเอง อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินของคุณซึ่งมันประสบความสำเร็จนะคะ มันสร้างความสุขให้คุณได้นะคะ Ten of Cups มันอุดมสมบูรณ์ มันมีความสุขในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ สามีภรรยา ความรัก ความผูกพันนะคะ และในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณเอง การเงินของครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะสปีดตัวขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ แฮปปี้อ่ะ มีอยากร่วมฉลอง รู้สึกว่าคุณผ่านพ้นปัญหา คุณมีความน่ายินดีในหลายๆอย่างที่คุณผ่านมันมาแล้ว คุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปนะคะ คุณชนะปัญหาใน ในหลายๆจุดในหลายๆเรื่องคุณผ่านมาแล้วนะคะ คุณผ่านมันมาแล้ว แล้วคุณก็ยังที่จะต้องเดินหน้าต่อ แต่คุณปรับสภาพจิตใจตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ ยอมละทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะคะ ความที่คุณเคยเหน็ดเหนื่อยมา เคยเหนื่อยล้ามาจากการสร้างชีวิต สร้างงาน สร้าง เอ่อ ให้คุณอยู่ในโลกปัจจุบันที่มีความสุขได้ คุณผ่านภาวะนั้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างแฮปปี้และพร้อมที่จะ เอ่อ ยืนอยู่เคียงคู่กับปัญหาต่างๆที่คุณต่อสู้มันมา คุณรู้แล้วว่า คุณรู้จุดกำเนิดแล้วว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่มันคืออะไร คุณเริ่มที่จะเห็นต้นตอของปัญหา คุณเริ่มที่จะแก้ไขปัญหามาได้ และคุณรู้จักแนวทางของมันแล้ว คุณจึงรู้จักว่าคุณปล่อยวางนะคะ คุณเห็นซึ่งปัญหาแล้ว คุณรู้ต้นตอแล้ว คุณจึงมีความสุขกับมันได้นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินหรือคนรักในเดือนมิถุนายนนี้มันค่อนข้างมาลายหายไปแล้วจากชัยชนะที่คุณได้รับมา คุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขมากในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ และถ้าใครท่านใดในราศีกันนะคะ ที่จะเริ่มขยับขยายงานใหม่ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สามารถที่จะทำได้คุณผ่านพ้นภาวะการที่น่ากลัวมาแล้วนะ ในช่วงนี้คุณสามารถที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ ถ้าคุณจะขยายงาน คุณก็สามารถที่จะ เอ่อ คิดหรือว่าวางแผนได้เลยนะคะ เริ่มลงมือได้เลยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับหนุ่มสาวนะคะ ที่ เอ่อ เพิ่งเริ่มมีความสัมพันธ์หรือเพิ่งเริ่มคบกันก็มีแนวโน้มที่จะเข้าใจกันมากขึ้นและสนิทสนมกันมากขึ้น มีการยก ยกเลเวลให้นะคะ อัพเลเวลให้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความผูกพันที่ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันมากขึ้นนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น และมอบโอกาสที่ดีให้กันและกัน มอบสิ่งดีๆให้กันและกัน ความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้ก็ยังราบรื่นดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายไพ่ดูนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกัน ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เออเขาบอกว่าชาวราศีกันอาจจะเคยมีความขัดแย้งนะคะ มีความขัดแย้งกันในเรื่องความคิดความอ่านหรือ อ่ามีความยุ่งเหยิงต่างๆในความสัมพันธ์มันจะจบสิ้นลงนะคะ ถ้าสำหรับท่านใดที่มีความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงอยู่ และ กำลังคิดว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ ถ้าใครมีปัญหาตรงนั้นนะคะ จะจบสิ้นลงในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่มเลเวลขึ้น หมายถึงว่าการแสดงตัวตนของคุณเป็นที่ยอมรับให้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการเปลี่ยนถ่ายจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะคะ พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะสร้างความเข้าใจให้กันและกันนะคะ สำหรับบางคู่ก็อาจจะ เอ่อ เข้าใจซึ่งกันและกันจากการ เอ่อพูดคุยจากการศึกษานิสัยใจคอกันนะคะ ถ้าคู่ที่ใช่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าคุณไม่ใช่เนื้อคู่ซึ่งกันและกัน คุณไม่ใช่คู่ที่ลงเอยหรือจูนกันได้ ก็จะจบสิ้นกันไปในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ คุณและคนรักของคุณนะคะ จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จะต้องทุ่มเทความรักให้กันและกัน และทุ่มเทความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้โอกาส เรียนรู้นะคะ ให้โอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น แล้วคุณก็จะพบกับความสุขอย่างแน่นอนนะคะ คนที่คบกันไปต่อได้ผ่านเดือนมิถุนายนนี้ไปได้ นั่นคือคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักจูงมานะคะ แต่ถ้าคู่ใดที่ ไปไม่ผ่าน ไม่สามารถผ่านเดือนมิถุนายนนี้ได้ ก็คิดซะว่า เอ่อ คุณไม่ใช่คู่กันนะคะ ไม่ใช่ ใครไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ ตัดออกไปนะคะ จะไม่สามารถที่จะอยู่คู่กันได้ ถ้าใครที่ใช่ก็จะอยู่ครองคู่ด้วยความมีความสุขนะคะ ด้วยการมีความสุขโซเมสนะคะ เป็นครอบครัวที่เหมาะสมกัน เป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ ก็ ขอให้คนที่ มีคนรักและมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ ก็มีความสัมพันธ์ที่ ราบรื่นขึ้นและ มีความเข้าใจมากซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าท่านใดที่ต้องจบกับคนรักก็คิดซะว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงต้องตัดเขาออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกัน จงรักตัวเองและก็ สร้างความสุขให้กับตัวเองและครอบครัว กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ